สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปรัสราจากคุจานเลขที่ ยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้ก็จะมาแสดงบทบาทสมมุติเป็นรุ่นน้องที่ได้เบอร์รุ่นพี่มาแล้วก็กำลังจะโทรไปหาค่ะ อืม เฮ้ย ได้เบอร์พี่เขามาแล้วอ่ะ โทรไปดีป่ะ โทรไปพี่เขาแล้วว่าไหมอ่ะ ไม่กล้าคุยอ่ะเขินอ่ะ เฮ้ยแต่ได้เบอร์มาแล้วอ่ะ สักนิดสักนิด อุ้ยเขินจังเลยกลัวพี่ไม่รับโทรศัพท์อ่ะ อืมโอ้ยเขินหาเบอร์ไม่เจอ อืมเขาไปพี่จะรับไหมอ่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะนั่นเบอร์พี่อีหรือเปล่าคะ
อ๋อ ใช่ค่ะนั่นใครเหรอคะ
เอ้ยพี่อีค่ะ หนูชอบพี่อีมากเลยอ่ะ พี่
น้องเป็นใครอะคะ
โอ้ย เขินอะพี่อย่าถามอย่างนี้ เขินมากเลยอ่ะพี่เอฟทำอะไรอยู่อะคะ
อ๋อพี่อ่านหนังสืออยู่แล้วน้องเป็นใครอะ
โอ้ย พี่ไม่ไม่ต้องรู้ก็ได้มั้งคะ เขินนะ พี่คะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ